เราใช้เวลาหนึ่งในสามของชีวิตไปกับการนอน แต่ถูกมองข้ามปัจจัยที่มีผลกระทบต่อคุณภาพการนอน ซึ่งวันนี้ผมจะพาทุกคนไปพบกับโลกใหม่ของการนอน ด้วยที่นอนยางพาราธรรมชาติ พร้อมเตียงปรับระดับไฟฟ้าจาก TOPLATEX สวัสดีครับ ผมท๊อป สุขุม เทียนประยูร กรรมการผู้จัดการบริษัท ท๊อป คอร์ปอเรชั่น จำกัดครับ จุดเริ่มต้นที่เราได้ทำเตียงปรับระดับไฟฟ้าขึ้นเนี่ย เกิดจากผมเองเนี่ยที่เป็นคนที่ชอบดูหนังตอนกลางคืนก่อนนอน ทีเนี้ยก็เลยไปหาสินค้าประเภทนี้ในท้องตลาด แต่ว่าด้วยราคาเนี่ยที่ค่อนข้างสูงผมซื้อไม่ไหว ก็เลยได้ทำการดีไซน์และออกแบบเตียงตัวเนี้ยเพื่อทำประดิษฐ์ขึ้นมาใช้เอง ก็ทำไป ให้คุณพ่อคุณแม่ใช้ แล้วคุณพ่อคุณแม่เองเขาก็ไปบอกต่อกับทางเพื่อนๆเขา เพื่อนๆเขาก็สนใจ แล้วผมก็เลยได้พัฒนาสินค้ามาเรื่อยๆจนถึงทุกวันนี้ครับ จุดเด่นของผลิตภัณฑ์ TOPLATEX อยู่ที่ความคุ้มค่าคุ้มราคา โดยสิ่งที่ลูกค้าจ่ายมาเนี่ยจะต้องเป็นสิ่งที่คุ้มค่าคุ้มราคาเมื่อเทียบกับราคาตามท้องตลาด ที่นอนยางพาราธรรมชาติเนี่ยเราเน้นเรื่องความปลอดภัย โดยวัสดุยางพาราเนี่ยเป็นวัสดุที่ทำจากยางธรรมชาติ ปลอดภัยจากสารเคมี รองรับสรีระได้เป็นอย่างดี และอายุการใช้งานที่ยาวนานเมื่อเทียบกับวัสดุอื่น ซึ่งเป็นจุดเด่นของที่นอนยางพาราครับ ห้องนอนเป็นห้องที่ทุกคนควรให้ความสำคัญและลงทุนเพื่อคุณภาพการนอนที่ดี TOPLATEX เป็นตัวเลือกที่ดีที่สุดสำหรับทุกคนครับ